จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคัดเลือกเด็กเพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมมงคลบพิตร สอง ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางสาวนุชนาถ ประทีปธีรานันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานในการจัดกิจกรรมคัดเลือกเด็ก เพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยคณะกรรมการร่วมพิจารณาคัดเลือก โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ได้จัดกิจกรรมคัดเลือกเด็ก เพื่อเข้ารับประกาศเกียรติคุณ วัฒนธรรมวินิต เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเด็กที่มีความประพฤติดี มีคุณธรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อเสนอชื่อเข้ารับเกียรติบัตรจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ตามหลักเกณฑ์ที่กระทรวงวัฒนธรรมกำหนด โดยให้จังหวัดเป็นผู้ดำเนินการคัดเลือกและเสนอชื่อเด็กที่มีคุณสมบัติเหมาะสมเพื่อรับเกียรติบัตรจำนวนหนึ่งคน ตามขั้นตอนและวิธีการคัดเลือกจะต้องมีคุณสมบัติขั้นพื้นฐาน การเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย มีทักษะการเป็นผู้นำ เช่น การพูด การเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคคลอื่น เป็นต้น ทั้งนี้ให้มติคณะกรรมการถือเป็นที่สุด